โรงพยาบาลจิตเวชหนึ่งในสถานที่หลอนที่สุดในเกาหลีคือ โรงพยาบาลจิตเวชแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ในจังหวัดคย็องกี ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นแหล่งที่มีเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้นมากมาย จนกลายเป็นตำนานที่ผู้คนพูดถึงกันทั่วทั้งเกาหลี รวมทั้งผู้คนที่เคยไปทำงานหรือมาเยี่ยมเยียนสถานที่แห่งนี้ ต่างก็ได้ประสบกับเหตุการณ์ที่ไม่สามารถอธิบายได้เอง ประวัติของโรงพยาบาล โรงพยาบาลนี้เคยเป็นสถานที่รักษา ผู้ป่วยจิตเวชที่มีอาการทางจิตมากมาย ตั้งแต่ความผิดปกติทางจิตใจที่รุนแรง ไปจนถึงผู้ที่มีความผิดปกติจากโรคซึมเศร้า บางคนถูกบังคับให้เข้ารับการรักษาด้วยวิธีการที่ค่อนข้างทารุณ เช่น การช็อตไฟฟ้าและการใช้ยาแรงๆ ซึ่งหลายคนเชื่อว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมา มีการใช้มาตรการที่รุนแรงเกินไป จนทำให้บางคนเสียชีวิตจากการรักษาที่ผิดวิธี หลังจากการเปลี่ยนมือการบริหารโรงพยาบาลไปหลายครั้ง ก็เริ่มมีการปิดบางส่วนของโรงพยาบาลที่ไม่ใช้งานแล้ว หรือห้องต่างๆที่ถูกทิ้งร้างเอาไว้ ผู้คนที่ไปเยี่ยมโรงพยาบาลนี้ ในช่วงหลังๆเล่าว่า พวกเขามักจะได้ยินเสียงที่ไม่สามารถอธิบายได้ เช่น เสียงของใครบางคนร้องไห้ เสียงประตูที่เปิดและปิดเอง เสียงฝีเท้าที่เดินไปมาจากห้องที่ไม่ได้ใช้แล้ว รวมถึงเสียงเหมือนคนวิ่งอยู่ในบริเวณที่ไม่ควรมีใครอยู่ หลายคนที่เคยไปเยี่ยมโรงพยาบาลนี้ระบุว่า ภาพลักษณ์ของโรงพยาบาลเต็มไปด้วยความรู้สึกแปลกประหลาด ราวกับมีบางสิ่งที่ลึกลับซ่อนอยู่ในอากาศ บางคนยังบอกอีกว่า ในบางครั้งพวกเขาจะเห็นเงาคนเดินผ่านไปมาในห้องที่ทิ้งร้าง ซึ่งเมื่อเข้าไปดูใกล้ๆกลับไม่มีใครอยู่ นอกจากนี้ยังมีการพูดถึง การเห็นวิญญาณของผู้ป่วยที่เคยอยู่ในโรงพยาบาลแห่งนี้ หลายคนบอกว่า เคยเห็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ใส่ชุดขาว ยืนอยู่ในมุมมืดของห้องหนึ่ง มักจะมีการร้องขอความช่วยเหลือจากใครบางคน ซึ่งน่าจะเป็นการแสดงถึงความทุกข์ทรมานที่เกิดขึ้น ในช่วงที่พวกเขาถูกทิ้งให้ทนทุกข์จากการรักษาที่ผิดวิธี บางคนที่เข้าไปในห้องเก็บศพของโรงพยาบาลยังรายงานว่า ได้ยินเสียงกระซิบเบาๆ หรือได้กลิ่นของยาหรือสารเคมีที่ถูกใช้ในการรักษาผู้ป่วย ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ดูไม่สมเหตุสมผลในช่วงเวลาที่พวกเขาเข้าไป เพราะห้องนั้นไม่เคยถูกใช้งานมานานแล้ว การสะท้อนถึงอดีตที่มืดมิด ผู้ที่เคยทำงานในโรงพยาบาล หรือผู้ที่เคยเดินทางไปมาในที่แห่งนี้เชื่อว่า สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่แค่การหลอนธรรมดา แต่เป็นการสะท้อนถึงสิ่งที่เคยเกิดขึ้นในอดีต โดยเฉพาะวิญญาณของผู้ป่วยที่เสียชีวิตไปจากการรักษาที่ทารุณ หรือจากการที่ไม่ได้รับความช่วยเหลืออย่างทันท่วงที ความพยายามในการปิดโรงพยาบาล บางคนเชื่อว่าเหตุการณ์แปลกๆที่เกิดขึ้นในโรงพยาบาลนี้ อาจเกี่ยวข้องกับการที่ยังไม่ได้มีการจัดการกับวิญญาณเหล่านั้นอย่างสมบูรณ์ หรือการที่อาคารบางส่วนยังคงไม่ได้รับการปรับปรุง และทิ้งไว้ในสภาพเดิม ซึ่งมันทำให้เกิดแรงกดดันทางจิตใจ ที่ยังคงสะท้อนออกมาในรูปแบบของการหลอกหลอน ในบางกรณีมีการรายงานว่า เมื่อมีการเคลื่อนย้าย หรือตัดสินใจปิดบางส่วนของโรงพยาบาล วิญญาณของผู้ป่วยที่เคยอยู่ในนั้น ก็จะกลับมาอยู่ในบริเวณนั้นอีกครั้ง เพื่อรอการปลดปล่อยจากความทุกข์ทรมานที่พวกเขาเคยเผชิญ ในปัจจุบัน ถึงแม้จะมีการเปลี่ยนแปลงหลายครั้งในช่วงหลายปีที่ผ่านมา แต่บางส่วนของโรงพยาบาลยังคงเป็นที่มาของความลึกลับ และคำบอกเล่าจากผู้คนที่เคยไปเยือน ใครที่ไปเยือนโรงพยาบาลในปัจจุบัน อาจจะได้สัมผัสกับบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความเศร้าและความหลอน โดยเฉพาะในช่วงกลางคืนที่แสงไฟไม่เพียงพอ เรื่องราวของโรงพยาบาลแห่งนี้ จึงยังคงเป็นที่สนใจ และเป็นที่พูดถึงของคนที่เชื่อในเรื่องราวเกี่ยวกับผีในเกาหลี การหลอกหลอนของผู้ป่วยที่เคยอยู่ในสถานที่แห่งนี้ จึงยังคงเป็นสิ่งที่ไม่มีคำตอบ และยากที่จะอธิบายได้